3 2 1 0วางเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะทั้ง7ท่าน8ท่านนะคะวางต้องการขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ นี่คืองานเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับตรุษจีนมุกครั้งที่ 4 ค่ะซินเฉามุกดาหารครั้งที่ 4 อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ตอนนี้ค่ะเชิญพบกับนะคะขบวนสิงโตมังกรมงคลค่ะเซอร์ไพรส์พิเศษนะคะน้องๆที่อยู่บริเวณรอบๆเวทีขยับออกเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะจะมีการแสดงโชว์แสงสีเสียงตระการตา ครบเลยนะคะวันนี้ นี่มาแล้วค่ะโชว์ สิงโตมังกรมงคลค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ใครที่ได้รับชมการแสดงนี้นะคะถือได้ว่าเป็นสิริมงคลค่ะในวันตรุษจีนปีนี้ ให้ทุกท่านได้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพดีตลอดทั้งปีค้าขายร่ำรวยนะคะหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าค่ะ ปีนี้มุกดาหารยิ่งใหญ่มากๆนะคะสำหรับตรุษจีนมุกครั้งที่ 4 ค่ะ
เรื่อยๆเรา สีแดงน่ารัก แปะอะแปะอะแปะอะแปะยิ้มแปะยิ้ม
นี่คือเซอร์ไพรส์ของงานเราในวันนี้เลยนะคะคือมังกรทองค่ะมาอวยพรเสริมสิริมงคลให้กับชาวมุกดาหารทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้จุ๊บเหมยนำเมยสวัสดีปีใหม่ตรุษจีนตรุษเวียดนามค่ะ เอาล่ะนะคะ
อ่ะถอยถอยพ่นไฟแบบนี้ไหนลูกมะ เขาจะพ่นไฟลูก เดี๋ยวเขาบอกได้ยินว่าเขาจะพ่นไฟ อันไหนล่ะ อันเล็ก เออ อันโตเหรอ อันหัวใหญ่หัวใหญ่ลูก <laughs> เออ อมน้ำมันแล้วเผาขุดไฟ ระวังเด้อแล่นแล่น เดี๋ยวจะเป็นการเชิดสิงโตพ่นไฟนะคะ
ค่ะแล้วมาต่อไปนะคะดิฉันจะขออนุญาตเรียนเชิญประธานค่ะประธานหอการค้าจังหวัดมุกดาหาร และประธานชมรมผู้ประกอบการรุ่นใหม่จังหวัดมุกดาหารค่ะขึ้นมอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่านประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทั้งหมดนะคะที่อยู่บนเวทีค่ะ จากนั้นนะคะก็เชิญทุกท่านค่ะพร้อมกันนะคะกับทางทีมผู้จัดนะคะ YEC ค่ะร่วมถ่ายภาพนะคะทีม YEC นะคะ stand by บริเวณด้านข้างเวทีด้วยนะคะเพื่อที่จะทำการถ่ายภาพรวมบนเวทีค่ะ
ยัง เดี๋ยวมอบกันลูก มอบรางวัลกัน
ค่ะท่านแรกนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะท่านวรยานบุญราชค่ะ ท่านที่สองนะคะกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำจังหวัดขอนแก่นท่านซูดึกยุงค่ะ ลำดับต่อไปนะคะท่านที่3ค่ะกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนณจังหวัดขอนแก่นท่านหลิวหงเหมินค่ะ ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะท่านที่4ค่ะกงสุลใหญ่ไทยประจำแขวงสวรรณเขตท่านทิติยาปานมณีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะท่านที่5ค่ะเรียนเชิญผู้อำนวยการสถาบันขงจื้อ มหาวิทยาลัยมหาสารคามมิสเตอร์ลิมหวายค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านประธานสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนามจังหวัดมุกดาหารท่านตะวันโชคกาญจนกุลค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะทีมงาน YEC นะคะถ่ายภาพ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารรวมถึงแขกผู้มีเกียรตินะคะที่อยู่ด้านบนเวทีขอกราบเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ นี่คืออีกหนึ่งกำลังหลักนะคะในการจัดกิจกรรมนะคะสำหรับงานตรุษจีนมุกนะคะตั้ง ที่แล้วนะคะตรุษจีนมุก3แล้วนะคะ
สี่แล้วค่ะ สี่แล้วค่ะ
มังกรลดระดับลงนะคะเพื่อที่จะได้เห็น บรรยากาศนะคะด้านบนเวทีอย่างชัดเจนค่ะนะคะนี่คือ อีกหนึ่งทีมที่ร่วมจัดงานกันมานะคะประสานการทำงานระหว่างภาครัฐและเอกชนค่ะ ซึ่ง ต้องบอกว่าในมุมของดิฉันนะคะค่อนข้างที่จะยากในการประสานงานมากเลยทีเดียวเพราะว่าการจัดงานตรุษจีนมุกครั้งที่ 4 ครั้งนี้มีความร่วมมือจากหลายภาคส่วนมากๆนะคะฉะนั้นทีมผู้จัดค่ะนะคะนำโดย YEC เนี่ยก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันนะคะแบ่งหน้าที่ในแต่ละส่วนนะคะส่วนนี้ประสานกันกับทางทีมทางภาครัฐนะคะฝั่งนี้ประสานกับภาคเอกชนนะคะทีมนี้ประสานกันกับทางเวทีนะคะทีมนี้ประสานกับทางพ่อค้าแม่ขายนะคะก็ขอเสียงปรบมือดังเป็นกำลังใจให้กับทีม YEC มุกดาหารด้วยนะคะหวังว่าปีหน้ายังมีแรงจัดต่อ <laughs> นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นค่ะแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมทั้งคณะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านลงจากเวทีนะคะเพื่อรับชมการแสดงค่ะซึ่งการแสดงนะคะจะเป็นการแสดงสิงโตเล่นประทัดค่ะฉะนั้นขอความร่วมมือน้องๆนะคะเด็กๆหนูๆอาหมวยอาตี ขยับออกนะลูกนะ